วิธีติดตั้งนะคะ ก็ให้เอาแผ่นฟิล์มที่แถมมาในกล่องนะคะ ติดที่กระจกก่อน แล้วก็ติดขายึดลงไปบนแผ่นฟิล์มเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวกาวนะคะ ไปติดที่ฟิล์มกรองแสงโดยตรง เวลาที่เราแกะออกเนี่ยเราก็จะแกะออกได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ยึดกล้องไปที่ขายึด โดยกล้องตัวนี้สามารถที่จะยึดได้ 2 แบบก็คือ ติดเพื่อที่จะถ่ายไปด้านหน้านะคะ ก็ยึดเข้าไปด้านนี้นะคะ หรือว่าจะถ่ายมาในห้องโดยสารก็ได้ก็หันเลนเข้ามา แล้วก็กดเข้าไปล็อกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เดินสายชาร์จนะคะ โดยสายชาร์จของเขาเนี่ยจะมี 2 แบบ แบบที่ให้มาในกล่องจะเป็นแบบที่เสียบกับช่องจุดบุหรี่ในรถ ก็จะเสียบสายแล้วก็มาเสียบกับเบ้าบุหรี่ในรถยนต์ จะใช้ได้เฉพาะเวลาที่เราขับรถนะคะ ตอนจอดเนี่ยกล้องจะไม่ทำงาน กับอีกแบบหนึ่งก็นะคะ เวลาสตาร์ทรถ
Hello, Ding Ding Pi. GPS connected.
เวลาสตาร์ทรถกล้องก็จะเปิดทำงานอัตโนมัตินะคะ ตัวไฟก็จะกระพริบสีฟ้ายาวติดค้างยาวๆ แล้วก็กระพริบช้าๆ ตัวนี้หมายถึงว่ากล้องกำลังบันทึกวิดีโออยู่ คราวนี้เราจะมาตั้งค่าตัวกล้องผ่านแอปพลิเคชันกันนะคะ อย่างแรกให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DDPAI ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็รองรับทั้งตัว Android แล้วก็ iOS นะคะ พอดาวน์โหลดติดตั้งในมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปที่แอปเลย เขาจะให้เรา Connect กับตัวกล้องก่อนนะคะ ในครั้งแรกก็กด Connect เข้าไป แล้วก็เลือกประเภทของกล้องอย่างตัวนี้จะเป็นกล้องแบบไม่มีหน้าจอก็เลือกไปที่ Screenless นะคะ แล้วก็กด next แล้วก็ไปกดเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ เข้าไปในส่วนของ Wi-Fi แล้วค้นหาเครือข่ายนะคะ ที่ชื่อว่า DDPAI Mola N3 แล้วก็กดเชื่อมต่อ รหัสเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ ก็คือ1ถึง0นะคะ ครั้งถัดไปก็คือเขาก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชันตรงนี้ อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเมนูนะคะ เป็นภาษาไทยให้เรากด back กลับมาก่อน แล้วก็แถบด้านล่างนะคะ จะมี device มี on the road แล้วก็มี Me เข้าไปที่ Me ก่อนนะคะ แล้วก็กดไปที่ App Setting หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ตัว language นะคะ เราเลือกภาษาที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการใช้ภาษาไทยก็กดเลือกภาษาไทย แล้วก็กดโอเค กลับไปที่แถบตัว device นะคะ จะเป็นตัวกล้องของเราก็กดเข้าไปเลย เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะคะ เขา ที่หน้า preview นะคะ หน้าแรกตัวนี้ด้านบนเนี่ยจะเป็น Now and Back ก็คือเป็นการโชว์ภาพ preview ตอนนี้ที่กล้องกำลังบันทึกอยู่ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะ playback วิดีโอย้อนหลังนะคะ ให้เราเลื่อนตรงแถบบาร์ตรงนี้นะคะ เลื่อนมาทางขวา มาที่เวลาที่เราต้องการ สมมุติว่าเราอยากดูตอนเวลาเที่ยง 20 นะคะ เราก็คือกดปล่อย รอ 5 วินาทีนะคะ เขาก็จะเล่นวิดีโอตอนนั้นนะคะ วิดีโอที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้ ถ้ากดมาที่ดาวน์โหลดนะคะ เขาจะมาที่คลังข้อมูลของเราทั้งหมดเลย เราสามารถที่จะเลือกเวลานะคะ อย่างตอนนี้เที่ยง 1 นาที เรากดเข้าไปแล้วก็จะกด Capture หรือว่ากดดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้จากตัวนี้ก็ได้ กลับมาที่การตั้งค่าเมนูกันก่อนนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนค่าเมนูต่างๆ ให้เรากดไปที่รูปเฟืองมุมขวาบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าเมนูทั้งหมดนะคะ ที่เราสามารถตั้งค่าได้ ส่วนถัดมาก็คือเป็นการ format mem นะคะ ตัวนี้เราจะใช้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานๆ บันทึกวนลูปไปนานๆ แล้วเมมเกิด error ต่างๆ มีเสียง error แจ้งเตือนขึ้นมา หรือว่ากล้องเริ่มไม่บันทึกวิดีโอ มีอาการแปลกๆเนี่ย เราลองเข้ามา format mem ตัวนี้ได้ การ format mem ก็คือจะลบข้อมูลทั้งหมดในเมมนะคะ แล้วก็เริ่มบันทึกใหม่ ถ้าเกิดว่ามีไฟล์ที่ต้องใช้นะคะ ก็ให้กดดาวน์โหลดมาก่อนที่จะ format mem เนาะ